ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Motor News ช่องที่จะพาคุณไปพบกับอัปเดตล่าสุดรีวิวและข้อมูลเชิงลึกจากโลกแห่งยนตรกรรมหากคุณเป็นคนรักรถ และอยากอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวทุกการเปิดตัวและทุกนวัตกรรมด้านดีไซน์ และสมรรถนะที่นี่คือที่ที่คุณกำลังมองหาวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปีนั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2025 SUV ที่ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ ด้วยความแข็งแกร่งดีไซน์ ล้ำสมัย และความเชื่อถือได้ที่ไม่มีใครเทียบ Toyota Fortuner ถือเป็น SUV ที่มีบทบาทสำคัญในตลาดเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและออสเตรเลียด้วยบุคลิกที่ทรงพลังโครงสร้างตัวถังบนแชสซีที่แข็งแรง และสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง Fortuner จึงเป็นตัวเลือกอันดับแรก ๆสำหรับคนที่มองหารถที่ใช้งานได้จริงมีสมรรถนะครบ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิฐาน และในรุ่นปี 2025 Toyota ได้ยกระดับไปอีกขั้นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ทำให้มันยังคงนำหน้าคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Fortuner ปี 2025 ยังคงรูปลักษณ์ที่บึกบึนและโดดเด่น แต่เพิ่มความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูเฉียบคมมากกว่าเดิมไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่เพรียวบางพร้อมกันชนที่สปอร์ตยิ่งขึ้น เส้นไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบ ให้ผสานเข้ากับไฟหน้าอย่างลงตัวด้านข้างตัวรถยังคงเน้นความสูงโปร่ง และทรงพลังแต่เพิ่มล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ เส้นสายบนตัวถังที่ชัดเจน และรายละเอียดโครเมียมที่ดูหรูหราด้านท้ายถูกปรับใหม่ เช่นกันด้วยไฟท้ายเลดที่เพรียวและกว้างขึ้นทำให้ Fortuner ดูบึกบึนและมั่นคงกว่าเดิม เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร Fortuner 2025 ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นมากวัสดุภายในถูกปรับให้ดูหรูหราขึ้นเบาะหนังคุณภาพสูง และคอนโซลที่ออกแบบใหม่ ให้ความรู้สึกโมเดิร์นหน้าจอกลางขนาดใหญ่ขึ้นความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมกับมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการนอกจากนี้ Toyota ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายเช่นการ support ที่นั่งที่ดีขึ้น การเก็บเสียงที่เงียบขึ้น และพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังที่กว้างขวางกว่าเดิมเสริมด้วยช่องแอร์ที่จัดวางให้เย็น ทั่วถึงทำให้ห้องโดยสาร Fortuner รุ่นใหม่นี้กลายเป็นเหมือนเล้าหรูบนล้อ ด้านเทคโนโลยี Toyota Fortuner 2025 มา พร้อมกับ Toyota Safety Sense แพ็กเกจระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการออกนอกเลน Blind Spot Monitoring ระบบป้องกันการชนด้านหน้า และ Recross Traffic Alert ฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มความปลอดภัย แต่ยังทำให้ Fortuner ทัดเทียมกับมาตรฐาน SUV ระดับโลก ในเรื่องสมรรถนะ Fortuner 2025 ยังคงไม่ทำให้ผิดหวัง โดยจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งเบนซิน และดีเซล ในแต่ละตลาดรุ่นยอดนิยมยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้พละกำลังมหาศาล พร้อมแรงบิดที่ดีเยี่ยมเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมือง และการลุยเส้นทางออฟโรด ส่วนรุ่นเบนซิน 2.7 ลิตร ก็ตอบโจทย์คนที่ต้องการความนุ่มนวลและการขับขี่ที่เงียบขึ้น Fortuner มาพร้อมระบบขับเคลื่อนทั้งแบบ 2WD และ 4WD โดยมีระบบควบคุมการยึดเกาะถนนอัจฉริยะที่ทำให้มั่นใจได้ในทุกสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางหลวง หรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย นอกจากนี้ช่วงล่าง ยังได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น โดยไม่เสียความแข็งแกร่งในการลุย อีกหนึ่งจุดเด่นในรุ่นปี 2025 คือการเพิ่มเทคโนโลยี Mild Hybrid ในบางตลาดเพื่อลดการปล่อยมลพิษ และเพิ่มความประหยัดน้ำมัน โดยระบบนี้จะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ปกติ และมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ช่วยทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่เสียสมรรถนะ ในแง่ฟีเจอร์ Fortuner 2025 ก็จัดเต็ม ทั้งระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมแท่นชาร์จ ไร้สายเบาะระบายอากาศ พอร์ต USB Type-C หลายจุดระบบปรับอากาศใหม่ และสิ่งที่แฟนๆ รอคอยก็มาถึงแล้วคือหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา และบรรยากาศโปร่งโล่งนอกจากนี้ยังมีระบบ Connected Car ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะรถ ตำแหน่งหรือสั่งงานบางฟังก์ชันจากระยะไกลได้ Fortuner 2025 ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิฐาน และความสำเร็จด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นบุคลิกที่ทรงพลัง และแบรนด์โตโยต้าที่สร้างความเชื่อมั่นได้เสมอสำหรับครอบครัวมันคือรถที่มีพื้นที่นั่งกว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 3 แถว พร้อมพื้นที่เก็บของที่กว้างและความเชื่อถือได้ ในระยะยาวสำหรับสายผจญภัย มันคือ SUV ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และแข็งแกร่งไม่แพ้ใคร แม้ว่าคู่แข่งอย่าง Ford Everest Isuzu MU-X หรือ Mitsubishi Pajero Sport จะพยายามเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดแต่ Toyota Fortuner ก็ยังคงมีจุดแข็งที่เหนือกว่าทั้งเรื่องความทนทานมูลค่าขายต่อและศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วถึง ดังนั้น Fortuner 2025 จึงยังคงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าด้วยดีไซน์ใหม่ห้องโดยสารพรีเมียมเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ไว้ใจได้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มองหารถครอบครัวรถสำหรับการเดินทางไกลรถที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ หรือรถสำหรับการผจญภัย Fortuner ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการ และนี่คือการรีวิวเชิงลึกของ Toyota Fortuner 2025 แล้ว คุณล่ะคิดอย่างไรกับรุ่นใหม่นี้ คุณคิดว่ามันคือ SUV ที่ดีที่สุดในคลาส หรือยังมีคู่แข่งที่น่าสนใจกว่าลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Motor News และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆ จากเรา ขอบคุณที่รับชม Motor News ที่ซึ่งทุกการขับขี่เริ่มต้นด้วยความหลงใหล